จะไปออกงานเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จฮะไม่รู้ว่าแต่งหน้าสวยแต่เร็วหน่อยได้ไหม
งานนี้มันงานพิเศษ เธอไม่รู้หรอกฉันลงทุนไปเท่าไหร่สร้อย 300 บาทสิ
300
ต้มหูเนี่ยแสนกว่าบาทสร้อยคอเนี่ย1.5 ล้านประจำตระกูลลิปสติกก็แท่งหนึ่งก็ประมาณ 2,500 แล้ว รองเท้าดูสิ สวยสวยปังมากคู่ละ 75,000 ดูสิ สวยขนาดนี้ ฉันจะปล่อยให้ตัวเองไปอย่างนี้ไม่ได้ฉันก็ต้องสวยที่สุดสิยะ
เฟอร์นิเจอร์สวยแต่ดูสภาพหน้าสิไม่แต่งยังดูดีกว่านี่ส่งตรงจากเมนเลยปะเนี่ย
หน้าฉันสวยอยู่แล้วทุนมาเยอะไม่ต้องแต่งเยอะก็สวย
ใช่เธอสวยเหมือนนางเอกเลยเรื่องผีกัดอย่ากัดตอบ
อ้าวเหรอสรุปรองเท้าสวยกว่าหน้ากูอีกใช่ไหมแต่งหน้ายังไงให้สวยกว่ารองเท้ามึงจงจำไว้คนเนี่ยจะมองหน้าไม่ได้มองตีนมึงนะคะ MadamPam เนี่ยตอนนี้ได้สูตรใหม่เคล็ดลับความงามจากพระนางคลีโอพัตราตอนนอนเนี่ยใส่หน้ากากทองคำนอนทั้งคืนเพราะไม่ได้แต่งหน้านอนเหมือน MadamPam <laughs> ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ปัญญานะคะซึ่งเป็นน้ำมัน Golden Moringa Oil นะคะเปิดมาเนี่ย ขวดสวยมากมันคือน้ำมันมะรุมสกัดเย็นซึ่งทำให้ผิวเราเนี่ยสวยปังนะคะเก็บความชุ่มชื้นไว้กับใบหน้าเราเนี่ย30 อัพขึ้นไปเนี่ยสวยอย่างแน่นอนค่ะผิวสวยดุจทองคำเปลว เอาไว้ติดหลังพระหรือเปล่าไม่เกี่ยวเห็น MadamPam เนี่ยหน้าไม่เหี่ยวเนี่ยโบท็อกอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะคะคุณขาเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ปัญญาโกลเด้นกันเลยนี่แถมแหวนมาด้วยอันหนึ่งนะคะเอาไว้ทำไรล่ะใส่ได้นิ้วก้อยไหมพอดีจัดไปนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะคะจดสิทธิบัตรน้ำมันมะรุมผสมทองคำเรียบร้อยแล้วซึ่งมีเจ้าเดียวในประเทศไทยดาราฮอลลีวูดเนี่ยเขาก็ใช้กันเคล็ดลับความงามจากคลีโอพัตราใส่หน้ากากทองคำนอน <laughs> บีบหยดลงไป1 2 3อันนี้เนี่ยไม่ใช่น้ำมันพลายสกัดนะคะเป็นน้ำมันมะรุมสกัดค่ะถูถูถูนะคะวอร์มบนมือก่อนแล้วทาบนใบหน้าค่ะนวดค่ะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นและลดริ้วรอยบนใบหน้านะคะช่วยลดรอยหมองคล้ำและก็รอยด่างดำนะคะฝ้ากระก็ลบเลือนเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเป็นสารสกัดจากมะรุมนะคะตอนนี้เนี่ยหน้าแห้งเหมือนส้นตีนแตกเลยค่ะ MadamPam ขาใช้ตัวนี้ไปเลยค่ะ MadamPam ขอ confirm ทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นสวยคลีโอพัตรานะคะลองมานับประวัติศาสตร์ดูสิคลีโอพัตรามีผัวกี่คน <laughs> ความสวยนับจากปริมาณผัว เราใช้ตอนก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้านะคะข้อศอกที่ด้านๆเนี่ยคุณก็สามารถเอามาทาได้ส่วนผสมเนี่ยแพงชิบหาย Golden Oil เนี่ยกิโลละ 30,000 ถึง 100,000 บาทเลยโอ้โหแต่เราขายในราคาที่จับต้องได้ลงทุนไปงานทั้งทีหน้าตาก็ต้องสวยก็ต้องเป๊ะซื้อรองพื้นมาเนี่ยสวยมากเพื่อนสาวดิฉันคือสวยมากลูกค้าดิฉันคือสวยมากซื้อรองพื้นมาแพงมากแต่ถามว่าผิดสีหน้าไหมผิดค่ะ <laughs> รักเพื่อนช่วยเพื่อนเลือกรองพื้นด้วยนะคะเรื่องผิวพรรณนะคะเราก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะถ้าหนังหน้าเนี่ยไม่เรียบเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยหน้ากูเนี่ยกับส้นตีนแตกเนี่ยแตกต่างกันไหม <laughs> บางทีผู้ชายจับหน้าอุ๊ยเธอเธอเธอส้นตีนแตกอ่ะไม่ได้เราก็ต้องมาใช้รองพื้นปกปิดนิดนึงบางทีเนี่ยซื้อเสื้อผ้าตัวหนึ่ง 2-3 แสน 2-3 หมื่นเอาไปลงทุนอะไรนักหนาใครที่หน้าแห้งเนี่ยถึงหน้านะคะใช้นี่เลยค่ะโมเกนโมริงกาออย ชื่อยาที่หายอีเปรต <laughs> Golden Moringa Oil นะคะใช้ตัวนี้ไปเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าแห้งแล้วก็หน้าลอกเนี่ยจะช่วยได้เป็นอย่างดีถามว่าช่วยได้เพราะอะไรผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวทองคำเนี่ยมันคือส่วนผสมสำคัญที่ทำให้หน้าคุณเนี่ยสวยซื้อลิปอันหนึ่ง 8,000 9,000 ยังกล้าซื้อรองพื้นขวดละ 4-5,000 ก็ยังซื้อรองเท้าคู่ละหมื่นเนี่ยถามว่าทำให้หน้ามึงสวยขึ้นไหมมึงมาแขวนไว้ที่คอเลยค่ะดูนะว่าหน้าเนี่ยจะสวยขึ้นหรือเปล่าอย่างงกกับช่างแต่งหน้าเลือกช่างแต่งหน้าที่ดีๆสวยๆแต่งหน้าทำผมสวยๆเนี่ยยังไงก็รอดเพราะเขาเห็นหน้ามึงก่อนเลยไม่ใช่เห็นตีนก่อนดังนั้นหน้ากับตีนอะไรสำคัญกว่ากันลงทุนให้ถูกวิธีนะคะซื้อรองเท้าผิดยังเจ็บตีนค่ะแต่ถ้าเลือกช่างแต่งหน้าผิดเนี่ยเอาปี๊บกุมหัวเธอค่ะ <laughs> ผิวเราดีมากนะคะเราใช้โมเกนออยล์ตัวนี้นะคะซึ่งเป็นสารสกัดที่คลีโอพัตราเนี่ยก็ใช้กัน มึงเกิดสมัยนั้นเหรอ อ๋อ ประวัติศาสตร์เขาเขียนไว้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยลอกเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว พอเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยผิวก็จะแห้ง แล้วผิวก็จะเสียทำให้ฝ้าขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กถามว่าทำไมไม่เป็นฝ้าคะ มีทั้งคอลลาเจนทั้งซิลิโคนอยู่บนใบหน้าค่ะ ช่วยได้ <laughs> หนังหน้าก็จะลอกเองได้ตามธรรมชาติ แต่ตอนปัจจุบันนี้เนี่ยมันลอกเองไม่ได้ เราต้องหาความชุ่มชื้น หาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยอ่อนเยาว์โดยการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราขาวใสสว่างมากยิ่งขึ้นแพมใช้แค่อาทิตย์เดียวเห็นผลเลย ราคาไม่แพงแต่เราก็สวยได้ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ เพราะกูเหนื่อยมาก่อน <laughs> สมัยก่อนยังไม่ดังไงเก็บราคา 2,500 แต่งหน้าทำผมต่อเกือบตายโหง3คนลดคนละ 1,800 ได้ไหมคะกูบอกไม่ได้ค่ะคุณน้องขาทุกอย่างมันแพงหมดเลยค่ะ พี่แถวบ้านหนูก็แต่ง300เองไปแต่ง300มาหน้า <laughs> กูแต่งเพื่อนมัน2คนรอดค่ะการใช้แป้งฝุ่นเนี่ยมันทำให้หน้าเราเนี่ยไม่หนา นี่อีนี่เนี่ยเรื่องมากเลยนะต่อกู 1,800 เยอะเหลือเกินพี่คะพี่ใช้ครีมอะไรบำรุงผิวคะพี่ใช้รองพื้นยี่ห้ออะไรคะพี่ใช้ Cover Mark หรือเปล่าพี่ใช้ Dior หรือเปล่าพี่คะหนูแพ้ของแบรนด์นี้ค่ะพี่คะหนูไม่ใช้ Maybelline นะคะพี่คะ บอกไม่รับ แต่แถวบ้านหนูก็ใช้กันน้องหนู Cover Mark นะคะพี่จะมาเก็บราคา 1,800 ได้ไง ให้กูไปหาถึงบ้านโอ้อีนี่เรื่องมากนะคะไม่รับงานค่ะเรื่องมากค่ะทุกวันนี้เนี่ยอี MadamPam ร้ายขนาดไหนลองนึกดูไม่ให้ดูกระจกค่ะ <laughs> แต่งหน้าเหรอถึงจ้างกูเป็นหมื่นกูก็ไม่ให้ดูกระจกให้ดูตอนเสร็จเลยอย่าเรื่องมากเราจะโดนทุบแล้วนางถามทุกขั้นตอนนึงกูรำคาญนะเอาลองนึกดูพี่ใช้ลิปสติกของอะไรคะพี่ใช้แปรงแบรนด์อะไรคะพี่คะ 1,800 จิกหัวใช้กูชิบหายอี <laughs> กูก็เลยเทมันไปมันไปแต่งหน้า500 บาทแต่งหน้าทำผมมามันมาเข้ามาถึงในห้องมันพูดว่าอะไรรู้ไหมเป็นไงสวยไหมชุดหนึ่งอ่ะค่าเช่า 15,000 ไข่บูติกไข่บูติกรู้จักไหมชุดละ 15,000ค่าเช่าต้มหูนี่ค่ะเพชรแท้นะจ๊ะสร้อยคอก็เพชรแท้ค่ะ หรูหราหมาเห่ามากแต่ถามว่าหน้าเนี่ยหมาหอนอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> เรามาใช้แปรง6ชิ้น900 บาทตอนนี้เนี่ยแต่งหน้าเหมือนกับนอนแช่ในน้ำมาหลายวันแล้วนะคะMadamPam คะ shading สีอะไรดีคะคือจะบอกว่าให้ดำเต้าหัวนมก็ใช่เรื่องอยู่บางคนก็บอกว่าหัวนมหนูสีชมพูอะค่ะพี่หนูจะทำยังไงดีล่ะคะนะคะนี่หนูก็เป็นสีขาวปกติอะค่ะ เอาไว้เข้มกว่าหน้ามึงละกันมึงจะเอาอะไรก็เรื่องของมึงเลยค่ะเอาตามสบายนะคะแป้งชีนะคะถูกและดีใครทำชีมีอยู่จริงทาไปเลยค่ะเบอร์4นะคะหลายคนเนี่ยมักจะบอกว่าเครื่องสำอางแพงเนี่ยคือดีเสมอเครื่องสำอางถูกคือไม่ดีนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาใช้เนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าถูกไหมถ้าไม่ดีเนี่ยลูกค้าหน้าแพ้ขึ้นมาหรือมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยอนาคตของกูในการเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ยจะอยู่ต่อได้ไหมไม่ได้6ชิ้น900 บาทถามว่าทำไมใช้แค่6ชิ้นเองคะเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพไม่ใช่เหรอ แค่6ชิ้นมึงใช้หมดก่อนเถอะ <laughs> หน้าบางคนก็ไม่ใช่ว่าจะสวยเลิศ perfect แต่ไปดูถูกคนอื่นดิฉันรู้สึกว่าไม่โอเคเพราะว่าบางทีเนี่ยเดินเข้ามาในห้องชุด 15,000 รองเท้าเนี่ย Christian Louboutin คู่หนึ่งเป็นแสนแต่ถามว่าหน้าเนี่ย500 1,000แต่ถามว่าถ้าแต่งมาสวยเนี่ยก็แล้วไปแต่พอแต่งมาเนี่ยกูว่า500ยังแพงเลย น้องคะน้องใส่ใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะน้องควรจะใส่ใจกับอะไรที่สำคัญมากกว่านะคะใช้ของถูกก็จริงเถอะใช้แป้งสปริงซองก็สวยได้ใช้ลิปสติกสปริงซองก็สวยได้แต่หนังหน้าน้องเนี่ยใช้ของแพงเนี่ยแต่ทำไมดูถูกถูกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้คุณสวยได้นั่นก็คือ Golden Moringa Oil ชื่อยาวชิบหายอีโกเด้นอีโกเด้นอีคิโอพัตตาเรียกอีคิโอพัตตาละกันค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนผิวแห้งเป็นอย่างมากช่วยสกัดผิวให้ผิวเราเนี่ยสวยขึ้นเพราะว่าเป็นสารสกัดเย็นจากมะรุมเลยนะคะดาราฮอลลีวูดที่เขาสวยๆกันอ่ะเขาก็ใช้ตัวนี้กันมันปังไม่ไหวนะคะเขามีขนาดทดลองราคาน่ารักทักไปสอบถามได้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์การขายไว้ในการจัดจำหน่ายเนี่ยใต้คลิปเท่านั้นเคยเห็นไหมตอนเด็กๆเนี่ยใครเจาะหูเขาจะใช้เนี่ยต่างหูทองเนี่ยใส่มันช่วยสมานแผลได้ดีช่วยบำรุงในร่างกายของเราเนี่ยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะใครที่ใต้ตาหมองคล้ำหรือหน้ามีปัญหาเนี่ยรอยด่างดำก็จะหายไปตัวนี้นี่คือดีที่สุดตอนนี้เนี่ยเป็นแม่ชีอยู่ไม่มีคิ้วจะมามีคิ้วเหมือนกันไม่ได้เพราะคิ้วกูเนี่ยอะไร20 บาท <laughs> ไปแจ้งตำรวจได้ไหมว่าคิ้วหายไม่ได้ค่ะคุณพี่คะอย่ากันคิ้วหนูเยอะนะคะไม่กันคิ้วได้ไหมคะโอ้โหคิ้วมึงอย่างกับธิดาวานนอนกันเถอะค่ะลูกขาเราอยากแต่งหน้าให้ลูกค้าเราก็อยากแต่งให้สวยๆไงน้องอย่าเรื่องมากเลยค่ะลูกขาบางทีเนี่ยโอ้โหไม่ดูฝีมือช่างนะแต่ดูแต่เครื่องสำอางกลัวที่จะแพ้แต่ไม่กลัวที่จะไม่สวยฝากไว้ให้คิดนิดนึงบางทีเนี่ยต่อราคากูกับตายโหงให้กูยืนเฝ้าอยู่อีกนะคะหลายมาก บางทีเนี่ยมานั่งอวยกันนะคุยเรื่องอะไรกันคะโอ้เนี่ยเธอฉันซื้อรองเท้ามาเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยคริสเตียนลาบูแตงเนี่ยมันเลิศมากนะแสนกว่าบาทเนี่ยคุณพ่อซื้อให้เนี่ยฉันก็ไม่รู้จะใส่ไปงานไหนนะงานนี้เอามาใส่เล่นๆน่ารักน่ารักใส่เดินพารากอนเนี่ยใส่แค่ครั้งเดียวเองก็เอามาใส่ในงานนี้แหละตัดชุดต้องเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วปักทั้งตัวโธ่พี่ไข่กับตาบอด <laughs> ถ้าผิวดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งการแต่งหน้าเข้มไม่ได้หมายความว่าไม่สวยถ้าเครื่องหน้าเราไม่เป๊ะแล้วแต่งเข้มมันก็ทำให้หน้าเราดูสวยได้นะคะบางคนเนี่ยแต่งหน้าจืดๆใสๆได้ไหมคะได้ค่ะแต่ถามว่าสวยไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่งอวยกันจนหมั่นไส้อุ้ยโทสวยจังเลยย่าโทสวยจังเลยย่าถามว่าน้องเขาสวยไหมสวยแต่ถามว่ารำคาญอะไรรำคาญที่มึงอวยว่ารวยมากแต่ถามว่าขี้เหนียวเรื่องอะไรคะขี้เหนียวเรื่องค่าแต่งหน้าเดี๋ยวมีอยู่เคสหนึ่งมากวันนั้นเนี่ยไปแต่งหน้าติดต่อราคาไว้เนี่ย 3,000 ต่อกูเหลือ 2,000 ถามว่าแต่งหน้าถึงบ้านนะคะจากสวนสยามไปซอยเสนาความก็คือน้องแต่งหน้าให้ลูกสาวพี่หน่อยจะไปงานแต่งงานโอ้ย 2,000 ก็พอแล้วน้องจะแต่งอะไรนักหนาน้องก็ผมสั้น ไม่คิดถึงค่าเดินทางกูบ้างเลยหรือไงกูต้องเสียเวลากูไปแต่งหน้าคนอื่นกูได้ตังค์เยอะกว่าอีกก็เยอะมาแต่งให้หน่อยนะมาให้แต่งให้ที่บ้านนะพี่คะถ้า 2,000 พี่มาแต่งที่บ้านหนูเถอะค่ะ แหมแค่นี้ก็มาไม่ได้อีสัตว์ทีมาบ้านกูแค่นี้มึงยังมาไม่ได้ บ้า <laughs> แต่ถ้าไม่อยากหน้าหนาไม่อยากหน้าด้านก็นี่เลยค่ะ Golden Mogul Oil <laughs> อันนี้ของใช้ของ MTI <laughs> การแต่งหน้าให้สวยเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับทุนของใบหน้าการแต่งหน้าให้เป็นว่าเราควรใช้อะไรควรเหมาะกับอะไรอะไรอย่างนี้แต่อีแม่ลูกคู่นี้เนี่ยมันยังไม่จบมันก็ต่อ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 อยู่นั่นแหละ หาซื้อรองเท้าไปงานแต่งงานคู่ที่มึงใส่อยู่เนี่ยแหละรองเท้าผ้าใบเนี่ยมึงก็ไปได้ก็ดูหน้าไม่ได้ดูตีนใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะไปหาเช่าชุดไปต่อราคาไปต่ออยู่นั่นแหละต่อกับไตโหงต่อจนแม่ค้าเกลียดแล้วมึงนั่นน่ะตอนแรกเนี่ยคุยกันตั้งแต่ตอนกลางคืนพอตอนกลางคืนเนี่ยจบอยู่ที่ 2,500 ให้มาแต่งที่บ้านพอไปไปมามาน้องมาแต่งให้ที่บ้านพี่ได้ไหมอ่ะกูก็หงุดหงิดพอหงุดหงิดแล้วกูก็บอกว่าไม่ได้ค่ะไม่รับแต่งค่ะนางก็บอกว่าแหม แค่นี้เองมาแต่งให้ก็ไม่ได้ไปงานแต่งนิดเดียวแต่งอ่อนๆก็ได้ แต่งอ่อนๆแต่งเข้มกูคิดราคาเดียวกันค่ะอย่ามาเถียงแม่ๆทั้งหลายทั้งปวงได้ยินแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ด่าแม่ๆนะคะก็ไม่ต้องต่อค่ะก็ให้หนูไปทำงานอื่นเถอะค่ะเราจะมาใช้นะคะลิปสติกมาทาเปลือกตาเพื่อที่ว่าให้ตาเนี่ยหวานๆเมากาวติดขนตาปลอมนิดนึงใช้สีส้มทาเปลือกตาไปเดี๋ยวเราจะทาปากแดงนะน้องนะเรานัดเขาเนี่ย4 โมงเย็นแล้วกว่ามึงจะไปบ้านกูกูจะไปบ้านมึงเนี่ยกี่ชั่วโมงสรุปนางทำไงรู้ไหมคะดิฉันไม่ไปค่ะถามว่าไปทำไมให้เสียโอกาสอยู่บ้านเนี่ยทำคลิปดีกว่าทำคลิปให้คนดูยังสบายใจกว่ามาแต่งหน้าคนขี้งกขี้เหนียวงี้ปวดหัวมากนางบอกว่าเนี่ยรองพื้นเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยซื้อไว้หมดแล้วใช้ของพี่ก็ได้น่ะน่ะน่ะกูจะเป็นช่างแต่งหน้าทำไมวะถ้าเอาเครื่องสำอางของลูกค้าได้ได้ได้ถ้าอย่างนั้นก็ได้สรุปทำไปทำมาน้องพี่ซื้อรองเท้ายังไม่เสร็จทีอ่ะมาหาพี่ที่บ้านได้ไหมนั่นความร้ายกาจกูบอกไม่ไปค่ะพอไม่ไปเสร็จปุ๊บนางทำไมรู้ป่ะไปเดินห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวไปที่เคาน์เตอร์คลินิกไปที่เคาน์เตอร์ลาเนสไปที่เคาน์เตอร์แม็กไปที่เคาน์เตอร์นาไปซื้อของหมดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือจะเอา gift voucher แต่งหน้าฟรี แต่งใหญ่เลยค่ะแต่งไปแต่งมากูเห็นรูป <laughs> ก็ไม่ได้สวยไปกว่ากูแต่งหรอก อ่อนๆใสๆค่ะรองพื้นมีอยู่ขวดเดียวเหรอคะหน้าน้องเนี่ยแพงเชียทำไมเหรอคะอ๋อสีเดียวกับแบงค์พันเลยค่ะลูกขาอีแม่ก็แบบว่าโอ๊ยอวยยศลูกว่าลูกสวยเป็นคนขาวไงแต่ทายังไงให้เทากูก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมมาเธอเอ้ยพอตอนเช้าล่าสุดขึ้นมาค่ะมีคนมาเล่าให้ฉันฟังว่าเอาของไปคืนเฮ้ยหน้าด้านไปปะเอาของไปคืนซื้อไปอ่ะ10,000 กว่าบาทอวดรวยหนักมากไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าซื้อใหม่หมดค่ะเราใช้สีส้มนะคะส้มทองค่ะทาไปที่ใต้ตานะคะแล้วก็ปัดให้ฟุ้งนะคะกับพู่กัน6ชิ้น900 บาทนะคะเฮ้ยเธอฉันตกใจมากเลยแบบว่าซื้อแล้วอะแล้วเอาไปคืนแล้วไม่ใช่เคาน์เตอร์เดียวนะเคาน์เตอร์คลินิกเคาน์เตอร์อะไรก็แล้วแต่เอาไปคืนหมดเลย refund เงินคืนหมดเลยไปหลอกแต่งหน้าฟรีแล้วน้องๆที่เขาคิดว่าเขาจะได้รายได้อะเฮ้ยไม่ได้มันมีคนหน้าด้านแบบนี้ด้วยเหรอกูงงมากเลยจะเอาเคาน์เตอร์แต่งหน้าฟรีค่ะจะเอา voucher แต่งหน้าฟรีเท่านั้นคือเธอคืออะไร รวยจริงวะเนี่ยรวยหรือไม่รวยเนี่ยเราไม่ได้มองกันที่ตรงนั้นนะคะเรามองกันที่ว่าแต่งมาแล้วเนี่ยออกมาสวยหรือไม่สวยหรืออะไรยังไงอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำให้กูเดือดร้อนคนเดียวยังไม่พอสรุปกูเป็นตัวปัญหาใช่ไหมที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย <laughs> รู้สึกผิด MadamPam ไม่รับงานนะคะไม่ยอมไปแต่งให้น้องเขาสรุปค่ะ BA ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวต้องปวดหัวกับอีสองแม่ลูกนี้นะคะแม่คะถ้ารวยจริงแม่เอาของไปคืนทำไมอะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากหน้าสวยอยากลงทุนจริงๆก็ต้องใช้นี่เลยค่ะโกลเด้นโม อ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> ด้วยส่วนผสมของทองคำแท้เนี่ยจะทำให้หน้าคุณเนี่ยสว่างกระจ่างใสและที่สำคัญค่ะรอยสิวรอยแผลเป็นและรูขุมขนจะกระชับขึ้น โอราดเลยค่ะจะได้ดีแพรเป็นทีเดียวปังไม่ไหว เขียวปัตราแห่ <laughs> บางทีเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของลูกค้า <laughs> ไปนั่งด่าเราให้คนอื่นฟังไปนั่งด่าบอกว่าเนี่ยใจร้ายมากไม่ยอมมาแต่งหน้าให้เนี่ยเขาแต่งหน้าไม่สวยเลยแล้วเขาก็อวยกันอยู่นั่นเลยว่าสวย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 แต่ถ่ายรูปมาเขาบอกว่า มาก ยิ่งกว่า MadamPam แต่งอีกนะคะลูกเขาเป็นคนผิวสวยไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็สวย คิดเองไปเองเออเองนะคะอีน้องเขาเนี่ยนิสัยอ่ะไม่เรื่องมากเขาน่ารักแต่ว่าอีแม่น่ะเรื่องมากปวดหัวอยากสวยอยากกลัวแพงค่ะดังนั้นเนี่ยเอาหน้าให้รอดก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยแต่งเองเนี่ยให้ดูดีบางทีชีวิตก็อยู่รอดได้นะคะรองเท้าติดเพชรหึมซะขนาดนั้นตาเราจะเบาไม่ได้ตาคือหน้าต่างของหัวใจคีโอพัตตาเนี่ยลากหางยาวหนาถึงกกหูนุ่นจะทาสีฟ้าเนี่ยก็เกรงใจ <laughs> เดี๋ยวบางทีเนี่ยไปเดินเดินอยู่เดี๋ยวผัวตกใจนะคะใช้สีน้ำตาลอมแดงๆสีปีกล้วยนะคะแต้มไปนะคะทาทับสีดำทำให้ตาเราเนี่ยยิ่งคมแล้วก็โตยิ่งขึ้นนะคะจะได้หวานหวานเราก็ต้องเห็นใจเขาเห็นใจเราบางทีเนี่ยต่อกับไตโหงต่อแบบว่าไม่ต้องให้กูมีข้าวกินเลยนะคะบางทีเนี่ยค่าแท็กซี่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีรถเลยแล้วค่าน้ำมันตั้งเท่าไหร่ทุกอย่างเนี่ยค่าครองชีพเนี่ยแพงหมดทุกอย่างต่อกับตายโหงงานกูก็อยากได้อยากด่าก็อยากด่ากับอีลูกค้าคนนี้นะกูเทไปเลยนะคะมีการมาบอกด้วยนะเนี่ยติดต่ออี MadamPam ไม่ได้เลยเพราะช่วงนี้เนี่ยหยิ่งเหรอดังเหรอเปลี่ยนเบอร์เหรอเปล่า กูบล็อกมึง <laughs> ลูกค้าคนอื่นเนี่ยที่เขาน่ารักน่ารักเนี่ยเขาที่เขาพร้อมจ่ายพร้อมที่จะให้เวลาหนูพร้อมที่จะเจอหนูเนี่ยเขาก็มีตั้งเยอะตั้งแยะหนูไม่ได้อยากได้ตังค์ของแม่เลยค่ะตังค์ของแม่เนี่ยหนูรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณค่ะกลัวจะต้องเจอแม่ชาติหน้าอีกนะคะคุณแม่ขาพักก่อนค่ะปวดหัวมากเลยค่ะแต่งหน้าไปเสียสุขภาพจิตไปเราเลือกที่จะไม่รับดีกว่านะคะคุณขาสงสารกูเถอะนอนก็ไม่ได้นอนผัวก็กวนเจอลูกค้าปวดหัวอีกต่อจากนั้นนะคะเราใช้สีแดงค่ะแต้มไปที่หางตาแล้วก็ปัดให้ฟุ้งค่ะเอารองเท้ามาเทียบกับหน้าก่อนสวยยัง คืออยู่รอแป๊บหนึ่งอีกนิดเดียวเดี๋ยวติดขนตาปลอมหน้าก็จะสวยใกล้รองเท้าแล้วล่ะ <laughs> ใครเนี่ยที่อยากใช้ Golden Oil เนี่ยมีขายอยู่นะคะเขามีจัดจำหน่ายแล้วรีบซื้อเลยนะคะใครเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศแล้วรู้สึกว่าผิวแห้งผิวแห้งผิดปกติเนี่ยแนะนำเนี่ยทาข้อศอกทาหัวเข่าตรงไหนที่ด้านๆเนี่ยบำรุงถึงผิวชั้นในเลยนะคะอย่ารอให้เหี่ยวย่นไปมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราเหี่ยวย่นมากกว่านี้เนี่ยหน้าเราก็จะไม่เป๊ะไม่ปังนะคะคุณขาโบท็อกก็เอาไม่อยู่นะโบท็อกเนี่ยมันช่วยพยุงนะคะไม่ให้เกิดริ้วรอยนะคะแต่ Golden Oil ทำให้ไม่เกิดริ้วรอยฝังลึกบางทีเนี่ยอาจตึงอยู่แต่มันยังมีรอยเส้นขีดๆนึกออกไหมคะตัวนี้จะช่วยบำรุงทำให้ผิวหน้าคุณเนี่ยสวยกระจ่างใสนะคะลงทุนค่าซื้อรองเท้าแพงกว่าหน้ามึงอีก <laughs> ดังนั้นหน้าสำคัญกว่าตีนโอเคไหมถ้าเกิดว่าแบบว่างอกหรือขี้เหนียวซื้อพอก้าค่ะที่พี่หนุ่มแหม่มโอทาตีนนะคะเอามาทาหน้าไปเลยค่ะจบรู้เรื่องใส่ไฮไลท์สีขาวที่หัวตานิดนึงแต่เอาตรงๆนะสงสารน้องคนนั้นจังเลยอะที่ไปแต่งหน้าเนี่ยแต่งหน้ามาก็น่าพอประมาณแล้วแหละเพราะอะไรแม่มันบงการเยอะจะไปจับผู้ชายเขาแบบว่าแนะนำกันให้รู้จักถามว่าได้กันไหมสรุปไม่ได้ผู้ชายไม่เอา <laughs> ถามบอกใครพ่อแม่ แม่แบบว่าขายของจัดขายจนแบบว่าน่าเอ็นดูอะสงสารน้องเขามากเลยนะคะอ่ะเราใช้มิทีนนะคะสีส้มๆแดงๆเอาปัดแก้มนิดนึงนะคะปังไม่ไหวนะคะดูสิคะหน้านี่ดิฉันมีรูขุมขนไหมล่ะไม่มีเพราะอะไรใช้ Golden Oil ยี่ห้อปัญญาค่ะอยากมีปัญญาก็ซื้อปัญญานะคะใช้ดินสอเขียนขอบปากสีน้ำตาลเลือกเอาว่าจะแดงแบบไหนนะคะวันนี้เราใช้แดงสดค่ะสดกว่านี้ก็ปลาทูในตลาดแล้วค่ะแม่ขา ลิปสติกวันนี้เราเลือกใช้2สีนี้นะคะอันนี้เนี่ยของ Make Up Store นะคะซึ่งเป็นสีแดง Burgundy ทาขอบปากไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ลิปของ Dior เนี่ยทาเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง เพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าขอบปากเราเนี่ยไม่เป๊ะเนี่ยมันจะไม่สวยนะคะนอกจากว่าเราจะทา feel เกาหลีแบบเด็กๆแต่สำหรับดิฉันถ้าแดงก็ต้องแดงให้สุดค่ะ เน้นติดแบบไม่ยาวมากแต่เกือบถึงคิ้ว <laughs> ความสวยก็ต้องพยายามนะน้องนะอ่ะไหนดูซิ ใกล้ได้แล้ว หายอะไรที่ควรลงทุนเนี่ยมันก็เป็นใบเบิกทางให้เรานะคะคุณขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ชายการงานถ้าเกิดว่าเราสวยทุกอย่างเนี่ยเอาตรงๆนะดูราบรื่นนะความสวยของเราเนี่ยเป็นใบเบิกทางคนสวยเนี่ยทำไมเขาสวยจังเลยทำไมได้รับการชื่นชมได้รับการยอมรับดังนั้น MadamPam ใฝ่ฝันเสมอค่ะว่าดิฉันจะต้องเป็นคนสวยแต่งหน้าเหมือนไปประกวดนางงามเหมือนจะไปแบบว่าเป็นเจ้าสาวทุกวันเพราะมันคือใบเบิกทางของดิฉันค่ะดิฉันใฝ่ฝันมาเสมอว่าดิฉันจะเป็นคนสวยดิฉันจะไม่ขี้เหนียวค่ะดิฉันจะสู้ตายค่ะไม่ว่าจะใช้ของถูกแต่ดิฉันก็ใช้และสวยค่ะ Golden Oil สวยได้สวยจริงสวยจริงๆสวยเป๊ะปังแบบมหาราณีโอ้โหคลีโอพัตราค่ะแต่งหน้ายังไงให้สวยกับรองเท้าความสวยของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รองเท้านะคะคนมองหน้าก่อนมองตีนนะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะและถ้าใครอยากหน้าสวยสมใจก็ต้องนี่เลยค่ะ
Golden Mogul Oil
สวยผิวกระชับเต่งตึงดุจคลีโอพัตราอยากได้รีบซื้อค่ะเดี๋ยว MadamPam จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ความสวยเนี่ยมันรอไม่ได้นะคะแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปแบบคลีโอพัตราค่ะใครอยากสวยเหมือนมาดามก็ต้องใช้อันนี้เลยนะคะแต่งวันนี้สวยพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่แต่งวันนี้สวยวันนี้แต่งพรุ่งนี้ก็สวยพรุ่งนี้ใช้พรุ่งนี้ก็สวยพรุ่งนี้ไม่ใช้เลยมึงก็ไม่ต้องสวยแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ